สวัสดีครับ ผม Art AP นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเสนอนะครับนำเสนอรถ 1 คันนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับ ปี 2012 นะฮะเกียร์ออโต้ซึ่งณตอนนี้นะฮะในตลาดค่อนข้างหาได้ยากนะฮะน้อยน้อยมากๆนะครับ รถคันนี้นะฮะพอดีผมได้มาจากพรรคพวกกันที่ว่ารู้จักนะครับผม สีนะครับตัวรถนะครับยังอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะฮะไฟหน้านะครับยังเท่ากันนะครับ เหลืองเท่ากันทั้งสองฝั่งนะฮะ บ่งบอกให้ได้รู้ว่านะฮะบ่งบอกให้ทราบว่าเนี่ย ไฟเนี่ยนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยไม่เคยมีอุบัติเหตุมานะครับ ไม่เคยไฟ ไม่เคยไฟไม่เคยมีการแตกหรือเปลี่ยน มาก่อนนะฮะรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะยังมีนะครับสติ๊กเกอร์นะครับผม นะฮะ เป็นฝาแท้โตโยต้านะครับผมด้านข้างน็อตไม่เคยมีการถอดนะครับ ที่แก้มข้างนะฮะไม่เคยมีการถอดนะครับ คานหน้านะครับยังเป็นคานเดิมนะครับ นะฮะ ด้านล่างนะครับ คานด้านหน้า คานด้านหน้ายังเดิมนะครับ นะฮะ ยังเดิมนะครับ มาทางด้านขวานะครับ แก้มด้านขวานี่ก็ไม่เคยถอดนะครับ แก้มไม่เคยมีการแกะถอดใดๆนะฮะ เป็นเครื่อง D4D นะฮะ 3,000 ซีซีนะครับผมดีเซล นะครับ บ่งบอกได้ครับว่าเป็นเครื่องค่อนข้างทนนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นเครื่องที่ค่อนข้างทนนะครับ ทนถึกนะฮะ เลขไมล์กิโลนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ น้อยมากๆนะครับ 120,000 กว่าโลนะครับผมรถบ้านนะครับ เราลองเดินไปดูนะฮะทางด้านข้างกันนะครับ ทางด้านข้างนะครับ คิ้วนะครับ ขอบ คิ้วซุ้มนี่ก็ยังสวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะฮะ นะครับ สีนะฮะยังคงเป็นสีเดิมนะครับ กระจกยังเป็นบานเดิมนะครับ นะฮะเป็นกระจกบานเดิมโตโยต้านะครับผม ภายในนะฮะเนี่ยยังอยู่ในสภาพใช้งานหมดนะครับ สียังสวย นะครับ สติกเกอร์แอร์แบ็กยังอยู่ครบนะฮะ ประตูหลังไม่เคยมีการถอดนะครับ ประตูหน้าประตูหลังนะครับ ลองมาดูด้านหลังกันนะครับ ประตูนะครับยังเป็นประตูเดิมนะครับผมครับสติกเกอร์ล็อกนิรภัยยังอยู่ครบนะฮะ ที่เล่นยังดีหมดนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราตามมาที่ด้านหลังกันนะครับ รถคันนี้เป็นตัว G Gear Auto นะครับ Vigo Champ นะฮะ ซึ่งมันจะมีกล้องมองหลังมาเป็นออปชั่นมาให้นะครับ ฝาท้ายนะครับ เม็ดดอทยังอยู่ครบนะครับ นะฮะ ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายยังเนี่ยนะฮะไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับยังเท่ากันนะครับไฟท้ายเนี่ย ยังสวยเท่ากันนะครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับสภาพภายในนะครับสวยใหม่นะครับ ด้านหลังเนี่ยสวยใหม่เลยนะครับเหมือนไม่ค่อยมีคนนั่งด้วยซ้ำไปนะครับรถเบาะสะอาดนะครับภายในเนี่ยค่อนข้างสวยนะฮะสติ๊กเกอร์ล็อกยังอยู่ครบนะครับ เราตามมาดูข้างหน้ากันนะฮะน็อตประตูไม่เคยมีการถอดนะครับ น็อตประตูไม่เคยมีการถอดนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผม เรามาดูข้างในกัน ภายในนะครับ พวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เปิดปิดนะครับ เครื่องเสียงนะฮะที่พวงมาลัยนะครับผมเนี่ยควบคุมได้หมดนะฮะที่พวงมาลัย นะครับ วิทยุนะครับเป็นหน้าจอ DVD 2 ดินนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม รับโทรศัพท์นะฮะรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม นี่นะครับไมล์นะครับแค่ 120,000 กิโลนะครับ 124,000 ครับผม ครับ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะฮะ เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขอบ 16 นะครับบวกด้วยยางนะครับ AT นะครับผมสวยๆกันไปเลยนะฮะยังใช้งานได้อีกนานนะครับดอกยังเต็มๆนะครับดอกยังหนาๆอยู่เลยนะฮะเนี่ยถ้าอยากได้แบบเดิมเราก็จัดให้นะฮะมันอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะได้นะฮะถ้าลูกค้าอยากได้แบบเดิมเราก็บอกเราได้ นะครับเราก็จัดให้นะฮะ เอาตามความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะฮะ รถคันนี้นะฮะเราเปิดราคาไว้ที่นะครับ 415,000 นะครับผม 415,000 นะครับขายกันแบบเร็วๆนะครับให้มาดูรถตัวจริงก่อนนะครับว่าสวยไหมนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าสวยนะครับสวยแน่ๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสวยเลี่ยมนะครับเป็นรถเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับติดต่อนะครับมาที่ผมได้นะครับ 098-836-9983 นะฮะผม Art AP ครับยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาสอบถามได้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวเราแจ้งให้นะครับมีโปรดีๆให้ด้วยนะครับผม
ดูรถได้ที่ไหนอะพี่อาร์ต
ดูรถได้ที่เต็นท์นะฮะ A.P.Homecar นะครับอยู่ที่ซอย 9 บ้านสวนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ไปง่ายครับหาง่ายนะครับผมเข้าไปซอย 9 ปุ๊บ ดูป้ายเต็นท์ได้เลยนะครับ จะเห็นเลยนะครับ ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ